เราเห็นพระทำลายพ่อเราฆ่าพ่อเราเหยียบย่ำทำลายพ่อเราเหมือนกับพ่อเราไม่มีประโยชน์ทั้งที่ตัวเองโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองอยู่นั่นน่ะ ไม่มีความละอายเลยหน้าด้านขนาดนั้นเชียวเลย ความละอายไม่มีจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง มันต้องพร้อมด้วยเหตุพร้อมด้วยผล พร้อมด้วยธรรมด้วยวินัยจึงจะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นดังที่หลวงปู่พูดให้ฟังเมื่อกี้นะ แต่ลูกคิดว่าลูกถูกก็ออกมา รวมตัวกันพวกลูกพวกหลานเยอะๆนั่นตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมา บอกเลยว่านี่ข้าพเจ้านี่ถูก พระจริงพระแท้ต้องจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองต้องกินข้าวทุกเวลา นั่นต้องมีเมียต้องกินเหล้าเมาสุรา ต้องขับรถเล่นต้องมีโทรศัพท์โทรแก๊ป มีลิงมีไลน์มีเฟซแชทหาผู้สาว ก็ออกมาลูก ถ้าคิดว่าลูกเป็นของแท้ แต่หลวงปู่ขอให้เทตามธรรมตามวินัยนี่หลวงปู่เอาอย่างนี้ พูดแต่ละคำหลวงปู่ก็ยกธรรมยกวินัยขึ้นคือดูแลตัวเองอย่างดีลูกหลาน พูดแต่ละคำไม่เห็นว่าหลวงปู่ขาดสติ สิ่งไหนใช่สิ่งไหนไม่ใช่ หลวงปู่พร้อมเสมอที่จะรับฟัง ลูกหลานคงเข้าใจนะ หลวงปู่แสวงหาคนดีหนึ่งในแสน ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ นั่นคนดีหนึ่งในแสน พี่นาดูที่ ลูกหลานจะไม่อยากจะเป็นคนดีก็แล้วแต่ก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายนี่ หลวงปู่ไม่เคยด่าใครด่าไปยังไงแบบฮะด่าคนนั้นคนนี้ด่าเป็นยังไง แต่ตำหนิติเตียน เพื่อความสามัคคีมี เข้าใจยัง หลวงปู่ตำหนิติเตียนเรื่องธรรมเรื่องวินัยเพื่อความสามัคคี จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ลูกหลาน ใครจะเข้าไปก้าวก่ายกันได้ล่ะมันตัวใครตัวมันนี่ ถ้าลูกหลานคิดว่าพวกจับเงินจับทองได้ไปสุคติพวกไม่จับเงินไม่จับไอ้พระที่จับเงินจับทองก็คือพระแท้เข้าสู่สุคติหรือเป็นพระอรหันต์พระที่ไม่จับเงินจับทองแสดงว่าพระปลอมไปทุคติไม่ใช่พระอริยบุคคล แล้วลูกก็ตั้งกองทัพอธรรมขึ้นมาที่หรือยังไง ฮะหรือผู้รู้ว่าจะไงหรือคุณหนูเพรี่ว่าจะไงฮะ หรือท่านธรรมปาละ จอมทัพธรรมผู้ยิ่งใหญ่ คือคนตื่นธรรมว่ายังไงล่ะลูก ถ้าว่าหลวงปู่ผิดเนี่ย เขาก็เอานั่นน่ะเขาก็เอาแพรรี่มาใส่หลวงปู่บ้างเอาคนตื่นธรรมมาใส่บ้างพ่อไม่ทราบนะลูกก็มาให้ดูเอาไปขั้นใหญ่ในโลกโซเชียลหลวงปู่ไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งนั้นนะใครจะไปทำอะไรก็เป็นสาธารณะแล้วนี่ใครจะด่าก็แล้วไปใครจะสาธุก็แล้วไปตัวใครตัวมันนี่เพราะหลวงปู่พูดเพื่อความสามัคคี หลวงปู่ไม่ได้พูดเพื่อความแตกแยกสามัคคีขอลูกหลานเข้าใจด้วยนะเออถ้าลูกหลานคิดว่าลูกหลานถูกก็ดังที่พูดให้ฟังก็รวมตัวกันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาที ซัดหลวงปู่เลยว่าหลวงพ่อน้อยนี่ผิดทางแล้ว นั่นไม่มีหรอกพระแบบนี้ พระแท้ต้องจับเงินจับทองต้องมีเมียต้องกินเหล้าเมาสุราต้องมีโทรศัพท์โทรแก๊ปต้องขับรถเล่น ต้องกินข้าวทุกเวลาว่าไปสิลูก หลวงปู่ก็จะรับฟัง แล้วก็จะ ขอคุณหนูเพลี่ มาพิจารณาไตร่ตรองด้วยว่าใครถูกใครผิดเข้าใจยังนั่นแหละเป็นอย่างนั้น นั่นแหละหลวงปู่ไม่พิจารณาไตร่ตรองดูดีแล้วลูกค่อยพูด ไม่ใช่ว่าหลวงปู่หลวงปู่ตาลูกนี้พูดขึ้นด้วยขาดสติ หืมผู้ที่จับเงินจับทองนั่นคือคนขาดสติ พระขาดสติพระไม่เต็มบาตร พระกินข้าวทุกเวลานั้นพระขาดสติพระไม่เต็มบาตร พระไม่เต็มเต็งลูกเข้าใจยัง เรียนที่ลูกศึกษาที่ลูกถ้าไม่เข้าใจ ศึกษาด้วยความเคารพสิลูก ถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าไม่เคารพธรรมไม่เคารพวินัยแล้วเราจะเป็นพระเป็นสัมมณะเต็มบาตรได้ยังไงนะลูก หรือเป็นอุบาสิกาที่เต็มบาตรได้ยังไงนะลูก พ่อก็จะถามลูกหลาน พ่อรับฟังหมดนั่นแหละ ไม่มีใครฟังบอกถึงสามคนก็ลูกหลานเราเป็นคนที่สามที่ด่าพ่อนั่นแหละก็สาธุด้วยเข้าใจยังเออเราเราเรายอมยอมเสมอยอมรับฟัง ดูแลตัวเองตลอดนี่ของลูกหลานเข้าใจนะไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วทำไมจึงไม่รวมกันที่ธรรมที่วินัยล่ะ หืมทำไมต้องแตกแยกสามัคคีกันด้วย มีหน้าหลังพุทธปรินิพพาน พระจึงแตกแยกกันตั้งยี่สิบแปดนิกาย พระโมคคัลลีบุตรพระเจ้าสมหาราชมารวมรวมรวมกันใหม่ นี่ไม่ทั้งนี่ทำสังฆนาครั้งที่สองก็เพราะเงินเพราะทองนี่แหละ ถ้าลูกที่ด่าหลวงปู่เป็นมหานั่นก็ศึกษาอยู่ไม่ใช่เหรอลูก ทำสังฆนาครั้งที่สองพระอรหันต์นี่ออกมาจากป่านี่ ไม่เห็นหมู่เห็นคณะกำลังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเอาบาตรมาตั้งไว้บนศาลาบ้างลานวัดบ้างในบ้านบ้าง ชักชวนอุบาสกอุบาสิกาเอาเงินมาใส่บาตรถ้าใครอยากได้บุญเอามา เอามาเลย ถ้าใครอยากได้บุญนี่เอาเงินมาใส่บาตรข้าพเจ้าเอาเงินมาให้ข้าพเจ้า เห็นไหมล่ะ พระเยอะๆกลุ่มนั้นพระอรหันต์รูปเดียวเหาะจากป่ามาเห็นเหตุการณ์เลยไปพูดกับพระกลุ่มนั้นว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติอย่างนี้นะ อันนี้พวกเราที่เป็นคนที่ฆ่าบิดาของตัวเองแล้วนี่ฆ่าพ่อของตัวเองแล้วเนี่ยมันไม่ถูกไม่ต้องนะก็เลยไปบอกกับอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาเขาไม่ทราบนี่ ใช่ไหมล่ะเขาก็นึกว่านี่ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยพระกลุ่มใหญ่ที่เป็นพวกไอ้ทำลายศาสนานี่ไม่พอใจพากันสวดขับไล่พระอรหันต์รูปนั้น มันก็มีนี่ลูกศึกษาดูยังอ่ะ พระอรหันต์รูปนั้นก็เลยไปชักชวนหมู่ที่เป็นพระอรหันต์ล้วน หลายร้อยรูปเพื่อทำสังคายนาครั้งที่สอง หลวงปู่หลวงตารูปนี้แก่แล้วศึกษาหน่อยศึกษาน้อยหน่อยนะลูกนะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ ก็ไม่ให้เข้าร่วมในการทำสังคายนาเพื่อรักษาหลักพระวินัย เข้าใจยัง อย่างนั้นลูกก็รวมตัวกันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาที่ ลูกก็อยากจะเห็น นั่น ชาวพุทธิแท้ก็จะได้รวมกันอีกฝ่ายหนึ่งนั่นชาวพุทธิแท้ฝ่ายอธรรมก็จะได้รวมกันที่ฝ่ายหนึ่ง นั่นเป็นอย่างนั้นนี่แปลกๆนะเออ บอกว่าหลวงพ่อน้อยจะไปนรกไปติเตียนพระที่จับเงินจับทองว่าอย่างนี้นะ นี่แปลกๆนะแล้วก็แสดงว่าพวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกันที่ใช่ไหมล่ะไอ้พวกเดรัจฉีนอกที่นอกรอยพวกทำลายศาสนาไอ้พวกเราชาวพุทธจะยอมเหรอเฮ้อแล้วมึงจะถาม การทำสังฆนาแต่ละครั้งเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่เหรอ จะให้พวกเดรัจฉีนอกที่นอกรอยพวกนี้มาทำลายศาสนางั้นเหรอนี่พิจารณาไตร่ตรองให้ถ่องแท้ได้ลูกนะ หลวงปู่ดูแลตัวเองตลอดลูกนะเวลาพูดเรามีสติเต็มที่ของเรา ว่าเดี๋ยวนี้เราพูดเอ้ยเราพูดถูกต้องตามกรรมตามวินัยหรือไม่ นั่นเราเทศเพื่ออะไรเพื่อความสามัคคีหรือความแตกแยก หลวงปู่ดูแลตัวเองตลอดเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้เทศเพื่อลาภสักการะความเจริญเสื่อมเตือนจอนี่กฐินหลวงปู่ก็ไม่มีพระป่าหลวงปู่ก็ไม่มีนั่นเพราะเป็นพระจนจนรูปหนึ่ง แต่ภายในไม่ได้จน จิตของหลวงปู่ไม่ได้จน จิตของหลวงปู่นี่คือมหาเศรษฐีธรรม เข้าใจหรือยังตอนนี้นะ หลวงปู่จะปกป้องรักษาหลักธรรมหลักวินัยจนถึงวันที่หลวงปู่สิ้นลม ลูกจะออกมาจากจ้วงเราก็ไม่ว่าไม่เข้าไปเข้าไก่ ลูกจะมาตั้งเป็นกองทัพอธรรมรวมกลุ่มรวมหมู่รวมพวก หลวงปู่ก็อยากจะเห็น ก็ได้พูดให้ฟัง ก็จะได้เนื่นเชิญคุณหนูเพรี่ออกมาจัดการด้วย เชิญท่านธรรมปาละคนตื่นธรรมออกมาจัดการด้วย เข้าใจยัง นั่นแหละเป็นอย่างนั้นหลวงปู่ไม่ได้สนใจกับสิ่งนั้นหรอกใครจะด่าใครจะสาธุก็เป็นสิทธิเสรีภาพของใครของมัน แต่ที่หลวงปู่ออกมานี่เพื่อเป็นผู้ช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์เล็กๆน้อยๆช่วยพระองค์สังฆราชบ้าง ช่วย พุทธบิดาคือพุทธเจ้า เท่าที่จะทำได้ตามสติกำลังปัญญาของตัวเอง หวังว่าลูกที่ด่าหลวงปู่ คงไม่เข้าใจนะใช้คำนี้ <laughs> อธิบายยังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะไม่ชอบกินหน้าเรา <laughs> เราไม่ว่าอะไรนะลูกนะไม่แต่ผัวเมียก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันฆ่ากันอยู่ ไม่แต่ครอบครัวเดียวกัน พ่อแม่ลูกก็ยังฆ่ากันอยู่จะไปประสีประสาอะไรกับหลวงปู่หลวงตาที่เป็นพระป่ารูปนี้ หลวงปู่พูดจริงหน่อย ไม่เคยที่จะว่าล่อแหลกละหลวมไม่มีล่อแหลกละหลวมเป็นยังไงอ่ะพูดทำไมเพราะเราเป็นพระเป็นสมณะถ้าไม่จริงแล้วพูดทำไม พูดเพื่ออะไร เพื่อราชการะเหรอเพราะคำสรรเสริญเยินยอเหรอมันเอาไปเมืองพระนิพพานได้เหรอ หลวงปู่ก็จะถาม หรือใครจะว่ายังไงก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะลูกหลานนะ วันนี้ถือว่าหลวงปู่ตอบธรรมะ ของพวกท่านทั้งหลายที่ด่าหลวงปู่แล้วนะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ตอบอีกลูกเขาให้ดูเมื่อวานนี้ ลุมฉีกเนื้อฉีกหนังเรา หลวงปู่ก็อยากจะเห็นนะลูกนะว่าพวกเธอจะเตรียมพร้อมกันเมื่อไหร่ตั้งกองทัพอธรรมขึ้น จาบจ้วงความเป็นจริง ว่าพระที่ไม่ใช้เงินใช้ทองคือพระปลอม พระที่ใช้เงินใช้ทองคือพระแท้ พระกินข้าวทุกเวลาคือพระแท้ พระที่ กินหรือฉันเพียงครั้งเดียวคือพระปลอม พระที่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเป็นพระแท้ พระที่ไม่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเป็นพระปลอม พระมีเมียเป็นพระแท้ พระไม่มีเมียเป็นพระปลอม หลวงปู่คงไปตายก่อนคงจะเห็นกองทัพอธรรมกลุ่มใหญ่นี้ขึ้นมามั้ง นั่นแหละไอ้พวกเรานี่ก็ต้องเตรียมพร้อมนะลูกนะผู้ที่อยู่ในธรรมในวินัยพระดีที่อยู่ในธรรมในวินัยอุบาสกอุบาสิกาดีที่อยู่ในธรรมในวินัยก็เตรียมพร้อมฝากถึงคุณหนูเพรี่ด้วยฝากถึงท่านธรรมปาละคนตื่นธรรมด้วยเตรียมพร้อมนะลูกหลานเออเตรียมพร้อมสู้กับกองทัพอธรรมกำลังจะตั้งขึ้นมายิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ดูแลกันต่อไปเอาขอโมทนาลูกสาธุลูก